เอากรรมฐานกันก่อนนะเดี๋ยวก็คุยเรื่องอื่น วันนี้เราก็คุยกันปกติธรรมดา ธรรมดาก็คือว่า ยอมรับความเป็นธรรมดา ทำไมเราต้องยอมรับ ฝืนได้ไหม เราก็อยากฝืน แต่มันฝืนไม่สำเร็จ บังคับได้ไหมเราก็อยากบังคับ แต่บางบังคับก็ไม่สำเร็จ เป็นอย่างนี้ จึงต้องทำใจยอมรับความเป็นปกติของมันว่ามันเป็นธรรมดา ไอ้คำว่าธรรมดาเนี่ย เขาหมายเอาว่า อย่างไรมันก็เป็นอย่างนั้น ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเป็นอย่างอื่นได้ของของมันเป็นอย่างไรมันก็ต้องเป็นของมันอย่างนั้น เอาโดยเฉพาะเรื่องเดียวที่ เราอยู่กับมันมากแล้วก็อยู่กับมันตลอดเวลาก็คือร่างกายนี้แหละ ไอ้ข้างนอกเนี่ย คือนอกจากร่างกายของเราแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปพิจารณามันก็ได้ เพราะก็แค่นั้นพิจารณาไปก็เท่านั้น แต่ไอ้เรื่องร่างกายของเราเนี่ยมันจำเป็นที่ต้องพิจารณา เพราะถ้าเราไม่พิจารณามัน เวลาใดเวลาหนึ่งที่มันทำให้เราไม่มีความสุขเลยแล้วเธอยอมรับมันไม่ได้ ทุกข์ของเธอมันก็เลิกจากใจเธอยากหมายความว่ามันก็ยัง คิด พยายาม ที่จะไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีไม่งามเกิดขึ้นกับตัวของเธอเรื่อยไป เนี่ยร่างกายเนี่ยยังไงเสียเธอก็ต้องศึกษาเอาไว้ให้มันจับใจของเธอให้ได้ว่า มันไม่มีวันเลย ที่จะทำให้เธอเป็นดังใจที่เธอต้องการไม่มีวันใดไม่มีเวลาใดไม่มีเรื่องอะไร ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปได้ ไม่ว่าเธอต้องการให้มันเป็นอะไร คนที่ยอมรับความจริงอย่างนี้ได้เขาก็อยู่กับมันได้ ถึงจะอยู่ด้วยความเบื่อหน่ายแต่เราก็อยู่มันได้ แต่ถ้าเราไม่เบื่อหน่ายแต่เราไม่สามารถยอมรับมันได้เราก็ทุกข์มันกับมันตลอดไป ถูกไหมล่ะอาจจะอาจจะไม่เบื่อ เหมือนคนนี้พยายามเพียรพยายามใช้ร่างกายของตัวเองไม่เจ็บไม่ป่วย เวลาเจ็บป่วยก็ไม่เบื่อเพราะว่าความพยายามตั้งใจจะให้มันไม่เจ็บไม่ป่วย มันยังมีอยู่ และเวลาเธอระวังเธอก็จะไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อหน่ายจริงไหมล่ะเออเธอมีความสุขในการระวังของเธอ คอยจดใจจดใจจ่อคอยคิดคอยนึกอยู่ตลอดเวลา จะมีความทุกข์ก็ตรงที่ว่ามันได้อาหารไม่ได้เป็นที่ที่เธอคอยระวัง ถ้าหากว่ามันมีอาหารกินที่มันไม่ใช่ของที่เธอเคยกินปกตินะ เธอก็จะลำบากใจ แม่กินก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้ไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นู่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดี วันนั้นเธอก็หิวไป เพราะเธอระวังมากเธอก็จะรู้สึกว่า มันไม่สบายใจตรงที่มันไม่ได้ดังใจเธอ แต่เธอก็ไม่เบื่อหน่าย มันยังไม่หน่ายนะ ไม่หน่าย คิดว่าเราไม่ได้กินที่นี่แล้วเราก็กลับไปกินที่บ้านวันนี้ไม่ได้กินพรุ่งนี้เราก็ได้กิน เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง เพื่อเธอจะลองคิดพิจารณาว่า พระพุทธเจ้าสอนให้เราปฏิเสธ การมีร่างกายนี้เสีย แต่ในระหว่างที่เราต้องอยู่กับร่างกายนี้พระพุทธองค์ก็ทรงสอนให้เรายอมรับนับถือความเป็นธรรมดาของร่างกายนี้ซะก่อน หนึ่งเราต้องยอมรับ สองเราก็รู้สึกเบื่อหน่าย กับสิ่งที่เราต้องมายอมรับนับถือความทุกข์อย่างนี้ที่ไม่มีอะไรดีวันดีคืนนอกจากแย่ไปทุกวัน และเราก็ไม่คิดอยากจะมีร่างกายอย่างนี้อีกต่อไปในภพหน้าชาติหน้าขอมีมันเพียงแค่ชาติสุดท้าย อย่างนี้ เราระวังอะไรเราก็แค่ระวังใจของเราไปหลงยินดีร่างกายนี้เป็นของดี แต่จริงๆร่างกายมันก็ไม่ดีแต่เขาระวัง นะว่าเพียรพยายามระวังมันซะ ทั้งๆที่มันก็ไม่ดีก็ทราบว่ามันไม่มีทางจะดี แต่ระวังอาหารระวังสิ่งที่จะกระทบกระทั่งร่างกายระวังทุกอย่างที่จะทำให้ร่างกายเขาไม่ดีเขาก็ระวังทุกอย่าง น้ำก็ระวังอากาศก็ระวังอาหารก็ระวัง จะกินอะไรลงไปก็ระวังทั้งหมด คนที่เขามีกระแสเข้าถึงพระนิพพานท่านจึงยอมรับสิ่งเหล่านี้ว่า เราจะบำรุงบำเรอร่างกายยังไงก็หนีไม่พ้นโรคภัยไข้เจ็บอยู่ดี นั้นท่านจึงไม่เสียเวลาที่จะมาหมกมุ่นในการบำรุงรักษาร่างกายอย่างนี้ ว่าเราจะไม่เป็นโรคว่าเราจะต้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเราจะมีสภาพที่ทำอะไรได้ดังใจยังสวยสดงดงามได้ตลอดเวลา อย่างนี้แหละเขาเรียกว่าไม่เห็นโทษในกาม ถ้าเธอต้องการให้จิตของเธอหลุดพ้นเธอก็ต้องมองว่าร่างกายนี้ไม่มีทางที่จะไม่เป็นโรค เพราะร่างกายขึ้นชื่อเป็นรังของโรค โรคมันไม่ได้มาจากความสกปรก โรคมันมาจากกรรม กรรมของเราต่างหากที่สร้างไว้แต่เก่าก่อนแม้ในปัจจุบันเราก็ยังเลิกลาก่อนหน้านี้เรายังไม่เลิกปาณาติบาต เดี๋ยวนี้เธอก็ตั้งใจเลิกปาณาติบาตไปเสียแล้ว แต่ขึ้นชื่อว่าผลของกรรมที่เราต้องเสวยมันก็ยังต้องตามมาทันตอนที่เรายังอยู่ในสภาพเป็นคนอย่างนี้ ร่างกายมันยังอยู่ มันก็ต้องมีกรรมตลอดตลอดเวลา คนที่เขาเข้าถึงกระแสพระนิพพานท่านจึงยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริงว่าเราเกิดมามันมีกรรมอย่างนี้เป็นเครื่องดำเนิน ดำเนินให้เราต้องเจออะไรเจอโรคภัยไข้เจ็บ เจอความแปรปรวนเปลี่ยนไปของสังขารร่างกายอย่างนี้ แต่เรานี้เป็นคนที่มีบุญน้อย เกิดมาอายุไขก็น้อยไม่ถึงร้อยปี กรรมความชั่วของเราก็มีให้มีให้ผลต่อเราตลอดเวลากรรมความดีก็มี เหมือนกันแต่มันเข้าไม่ค่อยจะถึง เพราะว่าอกุศลกรรมมีกำลังมากเสียกว่า ถ้าเธอเข้าใจกฎของความเป็นจริงตามที่พระองค์ทรงตรัสให้เราละเว้นความชั่วในปาณาติบาตเธอก็ คงต้องทราบแน่ชัดว่าการละเว้นเสียซึ่งปาณาติบาตคือทำให้เราไม่ต้องเป็นโรคภัยไข้เจ็บ แต่โรคภัยไข้เจ็บเวลานี้มันไม่ได้เป็นผลจากการที่เราละปาณาติบาตและโรคจะหายทั้งสิ้น แต่มันเป็นผลจากการที่เราไม่ได้ละปาณาติบาตมาในอดีตชาติ เราจึงต้องเสวยผลกรรมที่เราได้ทำกันมา องค์เสด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้เราได้เห็นว่าเหตุมันเป็นอย่างนี้ ผลมันเป็นอย่างนี้เธอทำใจยอมรับมันเถอะ ว่ายังไงเสียเธอก็ต้องเจ็บป่วยไข้ไม่สบาย เธอเอาความคิดความรู้อย่างเนี้ยเอามาสอนใจเธอ ให้เธอยอมรับว่าการมีร่างกายอย่างเนี้ย เราจะไปบริโภคหรือจัดการทำอย่างมันยังไงเราจะไปมัวเมาสนใจให้มันมีสุขภาพดีให้มันแข็งแรงขนาดไหนเราจะคิดว่าเราจะไม่เป็นโรคนะเราจะไม่เป็นโรคนี้เรากลัวจะเป็นโรคไอ้นั่นเป็นโรคไอ้นี่เราจึงระวังทุกอย่างไม่ให้มันเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ในการรักษาความดีที่พระองค์ทรงตรัสให้เราละความชั่วเอาแค่ห้าประการนี่แหละอย่างน้อยใจของเธอ ก็ยังได้เห็นคุณของศีล ว่าศีลทำให้เราเนี่ยละ วางในเรื่องของกามได้ดี กามที่เราเคยหลงไหลยินดีในการประกอบให้มันมีสภาพร่างกายมันดุถูกใจเรา คอยระวังร่างกายนี้กลัวจะเสื่อมกลัวจะเจ็บกลัวจะป่วย กลัวของทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีมันจะเสียมันจะหาย มันจะไม่อยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัยกลัวคนนู้นจากไปกลัวของนี้หายไปความวิตกกังวลของเธอเธอก็ต้องคอยปกป้องรักษาของเธอทุกเวลาทุกเวลานาทีถูกไหมล่ะ ทุกนาทีเธอก็ต้องคอยคิดคอยระวังตลอด เพราะเรื่องที่มาอย่างนี้มันมาจากผลของความชั่วที่เธอทำไว้ในอทินนาทานบ้างปาณาติบาตบ้างกาเมบ้างมุสาบ้างสุราบ้าง เธอไปแก้ตรงนั้นได้ไหมล่ะ มันแก้ไม่ได้เพราะมันทำมาแล้ว แต่เราจะไม่ทำต่อไปในเบื้องนี้เพื่อให้ข้างหน้ามันแก้ได้ หมายความว่าภพหน้าชาติหน้าเราจะไม่เป็นอย่างนี้ต่อไป อย่างนี้เราทำได้ นั้นในระหว่างที่เราทำเพื่อให้ผลมันไปดีในในการหลังจากความตายมันเกิดขึ้นกับเราแล้วช่วงนี้ก็คือการยอมรับ เธอก็ต้องทำใจยอมรับความจริงว่านี่คือความจริงที่เราต้องเผชิญ เราต้องป่วย เราต้องเสื่อมเราต้องเสียเราต้องพลัดพรากเราต้องจากเราต้องตาย เอาแค่เธอมีใจยอมรับสิ่งนี้ลงไปได้ คำว่ากระแสพระนิพพานของเธอเธอก็มีในใจเธอแล้ว ในอนุบุพกรรมคถาที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสแสดงพระธรรมเทศนา หนึ่งในนั้นคือทรงตรัสให้เราเห็นโทษของกาม คนที่ฉลาดแล้วเขาไม่รู้ว่าจะไปยุ่งกับมันเพื่ออะไร ยังไงเสีย เราถ้าเราไม่ทำกรรมมาในเรื่องของปาณาติบาตโรคภัยไข้เจ็บมันก็ไม่ปรากฏกับเราอยู่แล้วเราจะกลัวทำไม อย่างมากก็แก่เป็นธรรมดา ถูกไหมล่ะจะเจ็บจะป่วยบ้างก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆก็เป็นธรรมดาไม่มีอะไรน่ากลัวสุดท้ายก็ตายเป็นธรรมดา ก็ขอให้เธอเอาไปคิดบ้างนะ บางที เรื่อง เล็กๆน้อยๆอย่างนี้มันสำคัญ กับการปฏิบัติ เพราะถ้าเราข้ามเรื่องนี้ไปเสีย เราจะไปเอามรรคผลที่มันสูงไปกว่านี้แล้วคิดว่าเราจะทำความเข้าใจให้มันกระจ่างมันไม่ง่ายอย่างที่เธอคิดหรอกนะ เพราะว่านี่ก็คือการมองด้วยสติปัญญาของเธอเพียงไม่มาก ไม่ได้ใช้สมาธิอะไรเลย ถ้าเธอวางใจตรงนี้เธอได้ยอมรับความเป็นจริงอย่างนี้ได้เธอก็เข้ากระแสพระนิพพานเหมือนกัน เพราะเรื่องอย่างอื่นเธอไม่ได้บกพร่องอะไรมาก ความเคารพในพระรัตนตรัยเธอมี การตั้งใจรักษาศีลเธอมี การที่เธอมีจิตใจทำเป็นทำทานของเธอเพื่อจะสงเคราะห์ในเขตพระศาสนาเธอยินดีของเธอมี การทำจิตตั้งมั่นยินดีในการฟังสดับรับฟังคำสั่งสอนของเธอเธอก็มี ถูกไหมล่ะมันมีเป็นทุนของเธออยู่แล้ว แต่เรื่องหนึ่งที่เราอาจจะด้อยไปก็คือสติปัญญาของเราที่มันมีน้อย อันนี้มันมีน้อย เธอต้องอาศัยอานิสงส์ เธอถึงจะได้เป็นคนมีสติปัญญาคิดอย่างเงี้ยได้ ทั้งๆมันไม่ใช่เรื่องที่คิดยาก แต่เรา ไม่ได้สนใจที่จะคิดเรื่องแบบนี้ เพราะมันไม่มีอานิสงส์อะไรที่ช่วยให้เราเป็นคนที่มีปัญญาที่จะคิดเรื่องอย่างนี้ออกขึ้นมาได้ ความเมตตาของพระ อย่างหนึ่งก็คือว่า ให้เธอเนี่ย ยังได้มีโอกาสไปสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรม การสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรมเนี่ย คือมีอานิสงส์ทำให้เธอเป็นคนมีปัญญา เธอจะได้เป็นคนที่ ฉลาดในการให้ทาน ฉลาดในการรักษาศีล ฉลาดในการเจริญภาวนา ฉลาดที่จะรู้จักคิดพิจารณาความเป็นจริงได้อย่างถ่องแท้ ฉลาดในการที่เธอจะขยันทำความดีของเธอ ขยันที่ มีความเฉลียวฉลาดในการที่จะอดทนเก่งอดทนเป็นรู้จักคิดอะไรแล้วอดทนได้มันต้องรู้จักคิดเป็นมันถึงจะอดทนได้ถูกไหมล่ะ ถ้าคิดไม่เป็นอดทนมันก็ไม่เกิดขึ้นในใจของเธอหรอกนะแล้วเธอก็ฉลาดที่จะตั้งใจทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์ต่อตัวของเธอ ฉลาดในการอธิษฐานของเธอ เธอจะรู้ว่าเราควรจะอธิษฐานอะไรเมื่อเราไปทำความดีอย่างนี้เราขอผลความดีอย่างนี้เพื่อประสงค์ให้เกิด สิ่งใดๆในการปฏิบัติของเรามันก็ต้องอาศัยปัญญาของเธอเป็นทางในการอธิษฐานเหมือนกันจริงไหมล่ะ ทุกอย่างที่เป็นความดีในการสร้างกำลังใจของเราในบารมีสิบเธอก็ต้องเป็นคนที่มีปัญญา เพราะถ้าปัญญาของเธอไม่มีเธอจะเอาแต่ ใจที่อยากจะทำความดีอย่างเดียวแล้วมันไม่ฉลาดล่ะ เมื่อไหร่เธอจะได้มรรคได้ผล แล้วที่เธอละความชั่วในศีลได้ เบื้องหน้าเธอก็จะไม่เป็นอย่างนี้ หมายความว่าอานิสงส์ของเธอหลังจากความตายเธอก็ไม่ต้องเกิดมาเป็นโรคภัยไข้เจ็บแบบนี้ เธอเชื่อไหมเธอก็ต้องพูดว่าเชื่อ แต่ใจของเธอเวลาลงมือปฏิบัติ กับ ร่างกายของเธอเนี่ยทุกวี่ทุกวันวันนี้เธอพะวงกับมันมากไหม ถ้าเราพะวงกับมันมากใส่ใจมันมากกลัวมันจะเป็นไอ้นั่นกลัวมันจะเป็นไอ้นี่มากแสดงว่าเรายังไม่ได้เชื่อสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส เมื่อไหร่ที่เธอวางใจอย่างนี้ได้ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นจากสังขารของเธอได้ยอมรับความแก่ ยอมรับความเจ็บป่วยไข้ไม่สบายยอมรับที่เธอต้องสูญเสียพลัดพรากของรักของชอบใจของเธอยอมรับความตายที่เกิดขึ้นกับเธอกับคนที่รักของเธอทุกคนใจของเธอไม่อาจจะปฏิเสธความจริงอย่างนี้ได้เลยเมื่อนั้นนั่นแหละเธอถึงจะเข้ากระแสพระนิพพาน ความเป็นพระโสดาบันไม่ได้อยู่ที่ว่าเธอท่องเธอมีศีลแล้วเธอเป็นคนรักนิพพานเป็นที่ไปเธอเคารพพระพุทธเจ้าเท่านั้นเธอจะเป็นพระอริยสาวก นั่นไม่ใช่เครื่องวัดใจเธอนะ ที่วัดใจของเธอคือการเห็นโทษของกาม ถ้าเธอเห็นโทษของกามได้แล้วเธอไม่ใส่ใจในการที่จะหมกมุ่นอยู่ในกาม แล้วเธอก็ละความชั่วด้วยความตั้งใจที่จะไม่ให้เธอกลับมา มีร่างกายอย่างนี้เพื่อการหมกมุ่นอยู่ในกามของเธอต่อไป นั่นแหละจึงจะเป็นคำตอบของเธอว่าเธอเป็นผู้ตั้งใจเดินตามพระพุทธเจ้า ที่ทรงสั่งสอนให้เราละความชั่วตั้งใจทำความดีทำจิตใจของเราให้ผ่องใส ความดีเพียงเท่านี้ เราคิดกันมันไม่ใช่ของเกินกำลังเธอแต่ถ้าปัญญาของเธอ มันไม่มากเพียงพอที่จะมองแล้วมันเกิดความอะไรความรู้สึกเข้าใจ แล้วก็ไม่สงสัยในสิ่งที่เธอกำลังได้คิดได้พิจารณา ปัญญาของเรามันก็ยังไม่พอ ถูกไหมล่ะเธอต้องก็ต้องอาศัยอานิสงส์กันนี่แหละ เอาตรงนี้ก่อน อย่างน้อยคำว่ากระแสพระนิพพานเนี่ยมันจับเข้าไปในใจของเราได้ซะก่อน มันปลอดภัย ความดีที่เราทำไว้เราจะได้อิ่มใจ เหมือนอย่างท่านอนาบิณฑกเศรษฐีนั่นแหละ สมัยนั้นท่านบอกว่า น้องไปเยี่ยมน้องชาย น้องน้องชายเป็นน้องเขยไม่ใช่น้องชายแต่จะเป็นน้องเขย อยู่ที่เมืองราชคฤห์ ตัวท่านอยู่เมืองสาวัตถี สมัยนั้นนะ พอไปเยี่ยมที่เมืองราชคฤห์ก็ได้ยินคนก็พูด ถึงพระพุทธเจ้า ท่านก็ดีใจมากเลย เพราะว่า คำว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย มันอิ่มใจของท่านเหลือเกินท่านอยากจะไปพบพระเจ้าเดี๋ยวนี้จะไปหาพระเจ้าเดี๋ยวนี้ แต่ว่าวันเวลามันมันยังไม่ใช่เวลาที่จะไปได้เพราะมันต้องไปอีกวันหนึ่งกว่าจะถึงเวลาที่เช้านะกลางคืนท่านก็นอนไม่หลับ นอนไม่หลับเพราะว่าอยากจะไปพบพระพุทธเจ้าอย่างเดียว คราวนี้ไม่รอสว่างนะไปแต่เช้ามืดเลย เช้ามืดก็ไปที่พระวิหารของพระองค์ที่ทรงประทับอยู่ที่ วัดแรกที่สร้างขึ้นมาในสมัยนี้เรียกวัดวัดเวฬุวัน วัดป่าไผ่นะ พระเจ้าก็ทรงตรัสเรียก ท่านเข้าไปพบแล้วก็ทรงแสดงพระธรรมเทศนา โปรดเรื่อง ผลของทาน เรื่องอานิสงส์ของศีลเรื่องโทษของกามเรื่องอานิสงส์ของ การที่เราได้ไปเสวยความสุขบนสวงสวรรค์ อย่างนี้เป็นต้น พอท่านฟังจบท่านก็บรรลุเป็นพระโสดาบัน แล้วก็มีศรัทธาต่อพระองค์มาก คนที่เข้าถึงกระแสพระนิพพานแล้วก็เป็นกันอย่างนี้นะสิ ความเต็มใจที่จะทำความดีถวายในเขตพระศาสนา มีกำลังใจสูงแบบนี้ แล้วก็กล้าทำโดยไม่ได้คำนึงถึงว่า จะเสียเท่าไหร่ จะหมดไปเท่าไหร่เพราะว่าเห็นประโยชน์ ประโยชน์ที่ได้ถวายพระพุทธเจ้าประโยชน์ที่พระพุทธเจ้ากับพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายได้ได้มาพัก แล้วก็ได้ มีโอกาสไปถวายทานคือทำทานเป็นปกติหากไม่มีวัดไม่มีสถานที่วิหารให้พระองค์ทรงเสด็จประทับที่ใด และจะได้เจอพระพุทธเจ้าได้ยังไง เห็นไหมท่านเห็นมองมองมองผลของที่ท่านจะได้ทำความดีมองผลที่ได้พระที่จะได้อยู่ปฏิบัติกันได้ง่ายขึ้นได้มีเขาเรียกว่าสัปปายะมีอาหารจากชาวบ้านมาทำทานตลอด พระก็ปฏิบัติง่ายอาหารการบริโภคก็ไม่บกไม่พร่อง แล้วก็ยังเป็นสถานที่ทำให้คนได้มาฟังเทศน์พระพุทธเจ้าได้ง่ายเพราะว่ามีสถานที่ให้เขาได้มาเข้ามาทำการปฏิบัติมาฟังพระธรรมเทศนากัน การลงทุนที่ท่านลงทุนซื้อที่ทำวัดขึ้นมา มันจึงคุ้มค่าไหมล่ะ นี่แหละพระโสดาบัน ท่านคิดกันแบบนี้ ถ้าไม่ได้เสียเงินไปเพราะหวังแค่อานิสงส์ฉันจะได้อานิสงส์ฉันได้อานิสงส์ไม่ใช่แต่ท่านมองถึงประโยชน์ที่ตกต้อง เพื่อเป็นทานให้กับคนทั้งหลายได้มีโอกาสได้รับอะไรรับความดีจากพระพุทธเจ้าเหมือนกับที่ท่านได้มา ท่านจึงยอมเสียสละทรัพย์ไงล่ะ นั้นการปฏิบัติเพื่อเราเข้าถึงกระแสพระนิพพานมันไม่ได้เป็นของยาก ถ้าเรามีปัญญา อย่าลืมนะ แต่ถ้าเราปัญญาเราไม่ดีพอ เราจะมัวหลงว่าเราถึงแล้วซึ่งความเป็นพระโสดาบันเราไม่ได้ เพราะเรื่องอย่างนี้มันหลงกันได้แต่หมายความว่าหลงนั้นมันไม่ได้อะไร นอกจากเสียเวลาไปเปล่า แล้วก็จะกลายเป็นเรา ยกตน ว่าเป็นพระอริยะมันจะบาปมันจะลงอเวจีมหานรก แต่ถ้าเราเป็นคนที่ตั้งใจปฏิบัติเราก็ต้องมีปัญญาพิจารณาตึกไตร่ตรองซะก่อนว่าคนที่เข้าถึงกระแสพระนิพพานน่ะเขาคิดอะไร พอเขาคิดอะไร ถึงความดีแล้วเขาทำอะไร ดูอย่างท่านอนาถบิณฑกเศรษฐีก็ได้ท่านฟังอะไร ฟังพระเจ้าทรงเทศเรื่องอะไร เราก็ต้องเข้าใจว่าคนที่เป็นพระโสดาบันเขาก็ต้องละ ความชั่วได้อย่างน้อยก็เป็นคนที่ยินดีในการให้ทาน ไม่ยินดีที่เอาของใคร คำว่าอนาถกะ เศรษฐีเนี่ยอนาถบิณฑกะเศรษฐีเขาแปลว่าอะไรเธอทราบไหมล่ะ เขาแปลว่าผู้ให้ก้อนข้าวเพื่อให้คนอนาถาเสมอ หมายถึงว่าท่านยินดีที่จะให้ทานทุกคนเสมอ ยินดีที่จะเลี้ยงคนเลี้ยงสัตว์ดูแลคนดูแลคนที่ทุกข์ยากลำบากไม่มีอาหารการกินให้ อย่างนี้เป็นปกติ นั่นคือความดีของคนที่เขาจะเป็นพระโสดาบันก็ต้องมีใจอย่างนี้มีเมตตา มีกรุณา มันถึงจะเข้าถึงธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนได้จริงไหมล่ะเอาเมื่อเขามีสิ่งนี้เป็นพื้นฐานดีแล้วและมีความเคารพเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าเวลาฟังธรรมเขาก็พิจารณาตามก็ไม่ยากเมื่อพระองค์ทรงแสดงเรื่องของเรื่องของทานท่านก็ทำมา ก็เป็นอันว่า ผลของทานท่านก็ซาบซึ้ง เมื่อทรงแสดงเรื่องของศีลท่านก็ทำมาเพราะว่าท่านมีเมตตามีกรุณาไม่เบียดเบียนใคร ท่านก็เข้าถึงในการรักษาศีลได้ไม่ยากก็เข้าก็ซาบซึ้ง ผลของการที่ท่านเห็นโทษในกามท่านก็เห็นว่าสิ่งที่มันเป็นการ ฝืนในในความจริงๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คิดผิด คิดผิดที่เราฝืนว่าเราจะไม่แก่คิดผิด ฝืนที่เราจะทำให้ตัวเราไม่แก่ก็คิดผิด ฝืนที่เพียงเพียงพยายามที่จะให้เราไม่ป่วยรักษาร่างกายของเราให้ดีเพื่อเราจะไม่เป็นโรคนั้นไม่เป็นโรคนี้ก็คิดผิด ทุกอย่างที่เพียรพยายามทำเพื่อให้ร่างกายมันเป็นดังใจเราคิดผิดหมดเลยเพราะนั่นไม่ไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้คือ เราทำเพื่อการไม่มีร่างกายอย่างนี้ในวันข้างหน้า อย่างนี้ถือว่าคิดถูก เนี่ยเขาเรียกอารมณ์ของคนที่เข้ากระแสนิพพาน เขาคิดกันอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปพิจารณาเอานะ กรรมฐานเอาเท่านี้แหละ ไม่ได้อยากเอามากแต่อยากให้เธอได้มองถึงประโยชน์ของ การที่เรามีปัญญาไว้บ้าง
ทานของเธอ ที่ตั้งใจ ทำก็มาถวาย ระลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่งของเราตลอดชีวิต ทานของเธอได้ตั้งจิตปรารถนา อันมีพระนิพพานเป็นที่ไปในภพนี้ชาตินี้ ทานของเธอจะมีอานิสงส์เลิศ เพราะเธอตั้งใจด้วยความบริสุทธิ์ วัตถุทานของเธอ ก็แสวงหาด้วยความบริสุทธิ์ใจ เราก็ตั้งใจของเราเต็มอัตรา แม้แต่สังขารร่างกาย มันจะเบียดเบียนเราเพียงไรก็ตามที เราก็ยังมีใจยินดี ที่จะให้เห็นความตั้งเจตนาอันเป็นกุศลใหญ่ของเธอ เพื่อให้เกิดพระอานิสงส์สมบูรณ์และบริบูรณ์ หมายความว่า ความปรารถนาของเธอที่ปรารถนาอะไรก็จงเป็นเช่นนั้นเถิด อาหารของเธอที่ลงมาในบาตรของเรา เราก็ ตั้งใจว่า ขอให้เป็นอาหารที่เป็นยาที่รักษาโรคภัยไข้เจ็บของเธอได้ ช่วยชีวิตให้ของเธอได้มีกำลังวังชา จะทำความดีก็ทำความดีได้โดยง่ายตลอดไปจนกว่าจะจะหมดลมหายใจกันนะ ตั้งใจรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถา มานิโชติราโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาชนะสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏชันติ อายุวันโนสุขังภะลัง